สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่145 75นะครับผมเป็น EP ที่175นะครับ พบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์วัดระฆังนะครับ2องค์นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ มาให้รับชมกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 นะครับ นี่เลยนะครับ องค์แรกนะครับพี่ๆ องค์แรกนะครับองค์นี้จะออกเนื้อออกขาวๆนวลๆนะครับ พี่ออกขาวๆนวลๆนะ พี่ๆสังเกตดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยจ้ำๆเลยนะครับ พระนะครับ พระเป็นรอยจ้ำๆเลยนะครับ พี่นะ มีรอยยุบนะครับ มีรอยยุบของ เขาเรียกของมวลสารนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยยุบนะครับ นะครับนี่ครับ เป็นรอยยุบของมวลสารนะพี่ๆดูนะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เรียบร้อยนะครับ ตัด เรียบร้อยดีนะครับดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังตามสไตล์วัดระฆังเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีรอยนี่มวลสารพี่ ผงพุทธคุณนะเม็ดมวลสารนะ เนี่ยครับเป็นไหมเป็นรอยย่นๆนะครับ มีรอยปริรอยแยะนะครับ ในด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับพี่นะเห็นไหม นะครับเห็นไหมด้านข้างฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ วัดระฆังเขาจะตัดเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ส่องกล้องดูนะ เห็นไหมครับนี่เกตนะครับโอ้ผมลืมบอกไปนะ เกตนะครับ ใบหน้านะครับเหมือนผลมะตูมนะครับ เกตนะครับ เกตหลวงพ่อนะครับ จะเอียงมา เอียงมาฝั่งซ้ายมือองค์พระนะครับ ขวามือเรานะครับ ซุ้มนะครับหวายผาซีกนะครับ ซุ้มใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มใหญ่ เอียงนะครับ เอียงเล็กน้อยเนี่ยเราจะเห็นนะครับ เห็น เป็นเส้นนะครับเส้นที่วนโค้งวนนะครับ ตรงนี้นะครับ องค์ประกอบโดยรวมนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ สภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อม เป็นพระสวยอีกองค์นะครับ เป็นพระสุดที่สวยอีกองค์นะครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับ ดูเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เนี่ยเป็นเม็ดจ้ำๆจ้ำๆนะครับเหลืองๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือมวลสารเขานะ เห็นไหม ดูแขนนะครับ นี่ตรงแขนนี่เล็กเรียวนะพี่นะ แขนตรงนี้นะครับ นี่เล็กเรียวนะครับ อันนี้ทิ้งดิ่งลงมาแล้วก็หักปุ๊บเล็กเรียวนะครับ นะครับเห็นไหมซอกรักแร้ ลึกนะครับ ต้องขออภัยหน่อยนะครับบ้านอยู่ติดถนนนะ ก็จะมีหมาเห่าแบบ กันนะครับหมาจะเห่ากันเล็กน้อยนะครับ นะครับพี่ๆเห็นไหมเนี่ยนี่เป็นเนื้อจ้ำๆจ้ำๆอยู่นะครับ นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ องค์นี้สวยเลยนะครับพี่ๆนะองค์นี้สวยนะครับนี่เห็นไหม ผมไล่ให้ดูด้านข้างสองข้างเลยนะครับเนี่ย ข้างเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม เป็นเนื้อออกจ้ำๆเนื้อออกบางจุดบางโซนนี่เป็นเนื้อเน่าๆนะพี่นะเห็นไหมนี่ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆ FC นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่เห็นมวลสารไหมครับนี่ผมไล่ให้ดูเลยนะ ครับ มีเม็ดสีเทาเม็ดหินเทาก็มีนะครับนี่มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เห็นไหมเนี่ย เหมือนพี่ๆ FC ได้ส่องเองเลยนะ ผมลงกล้องให้ดูเนี่ยเหมือนพี่ๆ FC ได้ส่องเองเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆเอาไป 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับ เห็นไหมนี่เม็ดรูเข็มเขาเรียกรูเข็มนะครับ รอยรูเข็มนะครับเป็นรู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 นะครับพรุนๆนะ องค์ที่หนึ่งนะครับผ่านไปนะครับ 7,500 บาทนะครับองค์นี้ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนี่ ดูด้านหลังดิครับพี่ๆเห็นไหม สวยงามนะครับองค์นี้นะครับใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มทุกองค์นะ องค์ที่สองนะครับพี่ๆ ดูด้านหลังนะครับองค์ที่สองเห็นไหมครับ จับเลยนะไหมพี่เนี่ยองค์นี้นะครับเขาเลี่ยมนะครับ เนี่ยเป็นร่องรอยการเลี่ยมนะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่เนี่ยเห็นไหม นะเป็นขอบเป็นรอยขอบเลี่ยมนะครับเนี่ย น่าจะเลี่ยมจับเงินหรือจับทองไม่รู้นะครับเดิมๆนี่เลยนะครับด้านหน้านะครับพี่องค์นี้นะครับก็จะออกเนื้อสีเหลืองนะครับเหลืองเหลือง นวลนวลนะครับเหลืองนวลนวลนะครับองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับ เนื้อเน่าๆเลยนะครับเขาเรียกเนื้อเน่าๆเลยนะองค์นี้ก็เหมือนกันเช่นเคยนะครับนี่ เอียงปุ๊บเราก็จะเห็นนะครับเห็นเป็นร่องรอยคล้ายๆเส้นวิ่งนะครับ วิ่งวนฐานมานะครับนี่ มีเล็กเรียววิ่ง มานะครับเส้น ซุ้มนะครับเห็นไหมครับ นี่ ด้านข้างนะครับนี่ตัดเรียบร้อยนี่ธรรมชาติเลยนะครับ เห็นไหม ไหมครับนี่ พลิกด้านหลังมานะครับพี่โอ้โหด้านหลังนี่ต้อง ที่สุดแล้วครับที่สุดแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่า เป็นวัดระฆังจ๋าๆเลยนะครับนี่ มีรอยปริรอย แถวๆนี้คล้ายๆรอยหนูแทะนะคล้ายๆรอยหนูแทะนะครับ นี่ครับอันนี้รอยเขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ องค์นี้สวยงามมากนะพี่นะ องค์นี้นะครับเอาไป 8,000 บาทนะองค์นี้ 8,000 บาทนะครับพี่ๆดูเนื้อหาเลยครับนี่เห็นไหม เห็นไหมนะครับโอ้โหมีเม็ดมวลสารนะครับนี่ ทั่วองค์เลยนะครับมีเม็ดมวลสารทั่วองค์เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเนื้อหาเขาเนี่ยครับจัดจ้านนะองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยองค์นี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับดูด้านข้างนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมมีมวลทรงมวลสาร นะครับเม็ดสีขาวนะครับ เม็ดสีดำสีแดง นะครับเม็ดเทานะครับ ดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับพี่ๆดูนะโอ้โห ส่องแล้วโคตรซึ้งอ่ะองค์นี้นะครับบอกเลยว่าส่องแล้วซึ้งนะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม ส่องแล้วซึ้งเลยนะครับด้านหลังนะครับ โอ้โห นี่ครับ องค์ที่2นะครับองค์ที่2เอา 8,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 8,000 บาทนะครับ เอา 8,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์มาที่ TTN 987 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก PPFC ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ